ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิศภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดนเศษของการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนเหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาลูกกเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเสียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพสตอร์สีัาบทั้งหลายชาวบังหมดชาวรับแลเจ้าสำนักเจ้าฤาษเจ้านิกายทั้งหลายภาคมืดภาคมารทั้งหลาย เหล่าสามเเวสีเหล่าสุรกายทั้งหลายที่ตายลงด้วยอุบัติการแห่งโลคทั้งหมดทั้งสิน้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นสงครามสงครามกลางเมืองนะการทะเลาะเบาแหวงขัดแยง้งใดๆก็ตามนะการเข็นฆ่าประหรัตประหารในทุกรูปแบบแล้วก็ที่ตายลงด้วยโรคระบาดตนะั้งแต่อดีตนะจนถึงโควิดสิบเก้าทั้งหมดทั้งสิน้นะในทุกวคันคนี้นเินแดนแล้วก็จิตวิญญาณที่ตายลงในภัยพิบัตินะต่างๆทางธรรมชาติทั้งหลาย นะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะเกรรงนแดนทั้งหมดทั้งสิ้นนะแล้วก็จิตญาณของเหล่าเจ้ากรรมนเวรคู่กรณีกรรมของหมเหล่าเราท่านทั้งหลายนะบริวารทั้งหลายครอบครัวในกูลนะในทุกยุคสมัยที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันน้อมใจถวายมหาสังฆทานและขอขมากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสลาหนังคัจฉามิธัมมังสลาหนังคัจฉามิสังฆังสลาหนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสลาหนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสลาหนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสลาหนังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสันนังกชามิตะติียมปิธรรม,มังสันนังกชามิตาะติียมปิสังขังสันนังกชามิมูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายมูเหล่าสัพสัตทั้งหลายมูเหล่าแห่งเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายตลอดจนถึง บริวารที่พ่วงพันสัมพันธ์กันมาทั้งหลายจะด้วยดีหรือไม่ก็ตามทั้งในภาคทิพย์และภาคหยาบในทุกๆภาคส่วนในทุกพบทุกชาติทุกกันทุกกลับทุกพุทธันดรขอน้อมถวายซึ่งมหาสังฆทานแตะตูปัจจัยทยทานทั้งหลาย ขอน้อมถวายอธิวาสนาบาร,รมีแห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นต่อคุณพระรัตนตรยัยต่อองคุณพุทธะมหาพุทธะพระโพธิสัตว์พระมหาโพธิสัตว์ พระปัจเจกพุทธะพระมหาปัจเจกพุทธะพระอรหันต์พระมหาอารหันต์อริยะเจ้าอริยะสงฆ์อริยะบุคคลทั้งหลายองค์มหาบารมีทั้งหลายทุกๆภาคส่วนหน่อเนื้อพุทธทังกูล ทั้งหมดทั้งสิ้นจากกี่ยุคกี่สมัยก็ตามกี่พุทธันดรก็ตามข้าพาเจ้าขอน้อมถวายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งในภาคหยาบและภาคทิพย์ทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิขอโปรดทรงรองรับ ในมหาสังฆทานแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายนักการแบบนี้ด้วยเทินและด้วยพัดไตจีวรทั้งหลายเหล่านี้ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลายและองคุณแห่งหลวงพ่อโพสีสุริยะเขมรโตทรงเป็นประธาน ในการสละออกบวชแห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้าและบริวารทั้งหลายจิตยานทั้งหลายตลอดจนถึงเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิในทุกภพทุกชาติทุกกันทุกกับทุกพุทธันดร นับตั้งแต่การบัรนี้เป็นต้นไปขอให้สรสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายบริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลายและบุปการีผู้มีคุณทั้งหลายในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิทุกชีวิตจิตวิญญาณพึงมีส่วน ในการถวายมหาสังฆทานของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายในครั้งนี้และในทุกๆครั้งที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตหรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตามขอให้มีส่วนในทั่วกันไปตลอดาละนานเทิน โสโสโสขอนอ้อมน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานมูเหล่าข้าพระเจ้าทั้งหลายน้อมมอบกายถวายชีวิตแด่พระสัทธรรมแด่คุณพระรัตนตรยัยและการโปรดสัตว ตามองค์มหาบารมีกรรมใดๆที่มูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยเพิกเฉยเมินเฉยปฏิเสธปฏิฆะลบหลูดูหมิน่นกดขี่ข่มเหงล้อเล่นล้อเลียนประมาทปามาท เคยจาบจุ้งล่วงเกินเคยย่ำยีบีทาเคยสัมผัสสัมพันธ์ด้วยท่าที่ไม่บริสุทธิ์ต่อคุณธรรมต่อพระสัจธรรมทั้งหลายต่อสิ่งมีคุณทั้งหลายต่อพระศาสนาต่อวัดวาศาสนา ต่อรูปปั้นรูปเคารพขององค์มหาบารมีต่อพระสงฆ์นักบวชต่อองค์มหาบารมีในทุกๆภาคส่วนหรือต่อองค์คุณองค์ธรรมทั้งหลายการทำลายวัดวาศาสนาทำลายสัจธรรมคำสอน หรือรูปปั้นรูปเคารพขององค์มหาบาร,รมีทั้งหลายกรรที่เคยขับไล่สส่งองค์มหาบาร,รมีพระส่งนักบวชผู้โปรสัตว์อริยสงฆ์อริยเจ้าครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายนักบวชนักพรต ผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลายให้ออกจากที่อยู่ที่อาศัยออกจากวัดวาศาสนากรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์ด้วยท่าที่ไม่บริสุทธิ์ต่อภาคส่วนขององค์มหาบาร,รมี ไม่ว่าจะในรูปแบบของพระมหากษัตริย์พระจากกพัรด์พระราชวงศ์องค์ุรุมหาคุรุทั้งหลายไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามการก่อสงครามแย่งชิงเบ่้นแคว้นดินแดนการก่อให้เกิดความแตกแยกแตกสามัคคี แบ่งแยกการปกครองการต่อต้านการขัดขวางการรวบรวมแผ่นดินแว่นแควนดินแดนรวบรวมหรือสร้างบ้านแปลงเมืองการปลุกปั่นยุยงให้ต่อต้านให้แยกตัวออกจากองค์มหาบารมี ที่ลงมาโปรดในรูปแบบพระมหากษัตริย์หรือพระจกักรพรรดิไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามจะกระทำด้วยกายวาจาใจก็ตามทั้งที่เจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามในทุกลักษณะกรรมทุกประเภทกรรม ทุกกรณีกรรมในความขัดแยง้งในความปฏิเสธปฏิฆะการต่อสู้ลบราฆ่าฟันเข็นฆ่าประหัตประหารที่เคยกระทำต่อองค์มหาบรมีและลูกหลานบริวารแห่งองค์มหาบรมี ทั้งหมดทั้งสิ้นกรรมที่เคยกระทำในการลบราค่าฟันการทำสงครามการต่อสู้แย่งชิงกรรมที่เคยล่าอนานิคมล่าเมืองขึ้นกระทำทรมานต่อประชาชนท้องถิ่นชนเผ่าต่างๆ ฝ่ายตรงข้ามการเบียดเบียนทรัพยากรของพันดินอื่นการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายการขับไล่สายส่งความบาดหมางขัดแยง้งทะเลบบาะเบาะแวงการปิดล้อมการไล่ต้อนการเข็นฆ่าประหัตประหาร การรอบฆ่ารอบทำลายหรือยกพวกเขา้ารุมทำลายทำลายทำลายย่ำยีบีทาต่อผู้อื่นด้วยศาสตราวุธหรืออาวุธทำลายล้างทั้งหลายการรมที่เคยใช้เชื้อโรคโรคระบาดหรือยาพิษ ในการเข็นฆ่าผู้คนประสุสัตว์หรือพืชอาหารในการทำสงครามการทำลายฆ่าศึกศัตรูหรือประชาชนคนหมู่มากทั้งหลายกรรมที่เคยกักขังจองจำล่ามโซ่ตีตวนการผูกมัดพันธนาการการตอกตึง จะทำทรมานโดยการใช้สัตว์ตาวุธในการทิ่มแทงเชื้อเฉือนและเนื้อเถือหนังตัดอวัยวะโบยตีทุบตีการเผาด้วยไฟการใช้ยาพิษสารพิษสัตว์มีพิษน้ำกรดน้ำด่างน้ำเดือด ควันไฟควันพิษการถ่วงน้ำหรือทำให้จมน้ำการบีบคั้นกดดันในการทำลายค่าศึกการป้นค่าการปล่อยให้อดอยากขาดแคลนอาหารหิวโหวยจนตายการกักขังเอาไว้เป็นท่าใช้งาน ในความทุกข์ทรมานการกระทํำจำเราประชาชนฝ่ายตรงข้ามการต้อนค่าศึกศัตรูการลงโทษการเข็นความลับต่อเหล่าศัตรูคู่อาฆาตนักโทษฉเฉลยศึกค่าทาสบริวารชนเผ่าต่างๆ หรือชาวอนานิคมทั้งหลายหรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตามมูหนึ่งเหล่าใดก็ตามหรือที่จะกระทำต่อสตัตว์เดรัจฉานทั้งหมดทั้งสิ้นหรือกรรมเบียดเบียนทางกายวาจาใจใดๆการเหยียบย่ำทำร้ายทำลาย การใช้อำนาจจิตวิดเดชพลังอภิญญาคุณสายมนต์ดำคาถาอาคมในการกั่นแกล้งรังแกการทำทรมานอันก่อให้เกิดบาดแผลความเจ็บปวดทุกทรมานการกัดกินต่อร่างกายจนเกิดความเจ็บป่วย ทุกโทษในกายในใจทั้งหลายหรือเข่นฆ่าจนถึงชีวิตที่ได้เคยกระทําต่อผู้อื่นทั้งหลายที่เคยกระทําต่อองค์มหาบาร,รมีผู้โปรดสัตว์พระสงฆ์นักบวชครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ผู้ทรงศีลทรงธรรมผู้มีอธิวาสนาทั้งหลายไม่ว่าจะในรูปกายแห่งมนุษย์หรือที่ใช้กรรมในรูปแบบของเดรัจฉานก็ตามทีทั้งที่เจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามที่เคยกระทำมาในทุกพบทุกชาติ ทุกกันทุกกลับทุกพุทธันดรไม่ว่าจะกระทำเองถูกสั่งให้กระทำหรือเป็นผู้ถูกกระทำก็ตามทีกรรมที่เคยฉวยโอกาสช่อชนคดโกงสร้างสถานการณ์สร้างความโกลาหลนวุ่นวายชักศึกเข้าบ้าน ทรยศหักหลังต่อคนหมู่มากโกหกหลอกลวงทุจริตเบียดบังต่อสาธารณาชนต่อประเทศชาติบ้านเมืองท่ามกลางวิกฤตในการหาอยู่หากินเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบหรือกบเกินความผิดตน ที่มีต่อหมู่ชนคนทั้งหลายการค้ากำไรจนเกินสมควรสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยของตนและพวกของซ้ำเติมสถานการณ์เป็นเหตุให้เกิดความขาดแคลนบนความทุกข์ยากบนความเจ็บปวดทุกทรมาน บนความหวาดกลัวหวาดผวาบนความคับแค้นใจของผู้อื่นทั้งหลายการรมที่เคยกีดการขัดขวางผู้อื่นการฉกฉวยผลประโยชน์โดยไม่ชอบเบียดบังเอารัดเอาเปรียบสวมรอยเอาหน้าจากการให้การเสียสละ การเกื้อกูลการช่วยเหลือต่ส่วนรวมของผู้อื่นทั้งหลายการที่เคยกดขี่ข่มเหงเอารัดเอาเปรียบการเบียดเบียนการรีดนาทาเร้นสร้างความเดือดร้อนต่อค่าทาสบริวารต่อสาธนารณชน คนหมู่มากทั้งหลายทั้งทางตรงและทางอ้อมการเสี่ยมความคิดการล้างสมองการปลุกปั่นยุยงการให้ร้ายการสร้างความแตกแยกแตกสมามัคคีการที่ก่อให้เกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายก่อให้เกิดการทะเลาะเบ,บาแวง กระทบกระทั่งเข็นฆ่าประหัตประหารห้ามหันทำลายกันจะด้วยอุดมการก็ดีการเมืองการปกครองก็ดีผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องก็ดีความแค้นส่วนตนก็ดีแต่ด้วยความเชื่อความเห็นต่างก็ดี การใช้กฎหมายบ้านเมืองการใช้ตำแหน่งอำนาจหน้าที่ในทางมิชอบการเบียดเบียนการปราบปรามกดขี่ข่มเหงสร้างความได้เปรียบเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเองและพวกพ้องโดยมิชอบ กรรมที่เคยเกี่ยวข้องกับการก่อสงครามกลางเมืองก่อการจลาจนทั้งหลายในทุกแว่นแคว้นดินแดนกรรมที่เคยทําแทงตัดชีวิตผู้อื่นทั้งทางตรงและทางอ้อมทุกลักษณะกรรมทุกกรณีกรรม ทั้งที่เจตนาหรือไม่ก็ตามกรรมที่เคยเบียดเบียนต่อผื้นแผ่นดินต่อธรรมชาติต่อสิงสาราศงลดตัวแดงแมงตัวน้อยทั้งหลายต่อดวงจิตอื่นๆในทุกชั้นภูมิกรรมที่เคยใช้ทรัพยากร จากธรรมชาติอย่างเกินสมควรเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนเพื่อสนองความทยานอยากความโลภหมกมุ่นสารวนกับความเป็นความอยู่ของตนและพวกพ้องข้าพเจ้าทั้งหลายได้สำนึกผิดแล้วขอให้องค์มหาบรมีทั้งหลาย ทรงได้โปรดยกโทษอโหสิกรรมทั้งหลายทั้งปวงให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปและข้าพเจ้าทั้งหลายขอยกโทษให้อโหสิกรรม แก่ลูกนี่กรรมหรือคู่กรณีกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นที่เคยกระทำกรรมกับข้าพเจ้าเอาไว้อย่างหมดจิตหมดใจเพื่อมาให้เป็นเวรเป็นกรรมต่อการและการอีกต่อไปขอประกาศสลาประกาศถอนความหลงยึดติด ความหลงตั้งเอาในประเทศชาติบ้านเมืองในแผ่นดินในแว่นแคว้นดินแดนในลาบสกาละในกตินิยมในอุดมการในความเชื่อความศรัทธาในภาระหน้าที่ในยศถาบรรดาศักดิ์ทิฐิมานะแห่งตน ความยิ่งใหญ่ของตนคำปฏิญาณตนคำสัต์สาบานคำสาบแช่งทั้งหลายขอถอดถอนความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังความยึดติดในกิติยศักดิ์ศรีความลงยึดติดในแนวทาง ในวิธีวิธีการต่างๆแห่งตนความหลงยึดหลงติดหรือความปฏิเสธปฏิฆะในพระศาสนาในพระศธรรมในภาคส่วนแห่งองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูลุครบาอาจารย์ทั้งหลายขอถอดถอน ความมหังการความลำพองทั้งหลายความคิดแค้นจริงชังความอาฆาตพยาบาทการจองเวรจองกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นที่เคยมีกับทุกๆฝ่ายที่ทำให้ต้องมาติดค้างในพื้นที่สงครามพื้นที่สู้รบ พื้นที่โรคระบาดพื้นที่ขัดแยง้งหรือต้องมารับผลของกรรมผลของความหลงยึดติดไม่จบไม่สิ้นขอส่งคืนทุกสิ่งทุกอย่างสู่สุญญาตาทั้งหมดทั้งสิ้นขอประกาศชดใช้นี่เวนีนกรรม ทั้งหมดทั้งมวลที่มีต่อคู่กรณีกรรมเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกภพทุกชาติทุกการทุกกลับทุกพุทธันดรด้วยทีวาสนาบารมีที่มีต่อพระศธรรม ที่มีต่อองค์มหาบาร,รมีทั้งหลายขอชดเชยชัดใช้ด้วยการบวชการสละด้วยการเกื้อกูลต่อพระศาสนาได้ด้วยมหาสังฆทานในทุกๆครั้งที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดจนถึง การโปรดสัตว์อย่างกว้างขวางไรขอบเขตที่มีมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและที่จะมีต่อไปในอนาคตการเบื้องหน้าอันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ขอให้มีส่วนในความขี้คลายสว่างสวยความสมุดเฉดเด็ดขาดความทะลุทะลวงและอนุภาพในการโปรดสั์โดยทั่วกันไปตลอดกาลนานเทิโอ้ออโหสีโอ้อโหสีโอ้อโหสี 嗦嗦嗦。So, so, so.